Lu, Kak, tengok lu. Nobody. ฉันมาทำอะไรที่นี่
มาแลนตาจี ต้องกลับแล้ว
วันนี้เราก็มาที่ตะโละกาโปนะคะทุกคน
แล้วก็
ซึ่งคนเยอะมากเลย แล้วแบบอากาศก็ร้อนชิบหาย
แล้วมาที่แลนตาจี
ใช่แล้ว
นี่เที่ยวกลับ
Kamu molek weh, you buka bek tu.
ฮะ
Kamu buka molek bek tu. สวยอ่ะ เราก็มาแบบ
Kurang tadi katuk tak apa tahu. Apa tahu.